สวัสดีค่ะเมื่อวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับ channel ของปั๊บกันอีกแล้วนะคะนะอย่าลืมกด subscribe ให้ปั๊บกันด้วยนะคะตามชื่อคลิปเลยนะปั๊บก็หยิบเอาสอง product นะคะที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ แต่ต่างกันอยู่ตรงที่ราคานะคะ เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะสองตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ Kiehl's นะคะ Clearly Corrective Dark Spot ตัวนี้นะคะ กับ klairs นะคะ Dear Klairs Freshly Juiced ตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวปั๊บจะเรียกในคลิปนะคะว่า Kiehl's แล้วก็ klairs นะคะขวดเขาเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันนะคะ มีน้ำใสๆเหมือนกันนะ แล้วก็มีหน้าที่นะคะคล้ายๆกันด้วยนะ ก็คือหน้าที่หลักของเขาสองตัวนะคะ ช่วยในการลดเลือนจุดด่างดำนะคะ เพิ่มความกระจ่างใสให้กับใบหน้า ปั๊บเริ่มจากการใช้ Kiehl's ก่อนนะคะ คือใช้ Kiehl's เสร็จแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าแบบเออทำไม Kiehl's ราคามันสูงอะราคามันสูงก็เลยแบบพยายามหาว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่ามีหน้าที่คล้ายๆกันสามารถเอามาใช้แทนกันได้หรือเปล่า แล้วปั๊บก็เจอตัวนี้นะที่หน้าตาคล้ายคลึงกันมากนะคะ จริงๆเนี่ยปั๊บใช้ Kiehl's นะคะหมดไปสองขวดสามขวดแล้วนะคะนี้พอมาลองใช้ได้สักพักนะคะ ก็ไปอ่านข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้รู้นะคะ รู้จริงๆแล้วทีนี้ว่ามันต่างกันยังไงทำไมราคาถึงต่างกันนะ เดี๋ยวปั๊บจะเทียบให้ดูทีละ Key ingredient ของเขาแล้วกันนะ คือทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขามี Key ingredient ที่คล้ายคลึงกันมากนะคะ ป๊อปยกมาสามตัวนะที่สามารถเทียบกันได้แบบปังๆๆเลยนะ โดยที่ Key ingredient หลักนะคะ หรือว่าส่วนผสมหลักของเซรั่มสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากวิตามินซีใช่ไหมคะ ซึ่ง Kiehl's เนี่ยฝั่งของ Kiehl's เนี่ยเขาได้เลือกใช้วิตามินซีนะคะ ที่มีชื่อว่า Trioethyl L-ascorbic Acid นะคะ เป็นตัวที่พัฒนามาแล้วนะคะ มีความเสถียรมาก จะไม่เสื่อมประสิทธิภาพไปได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ซึมลงผิวเร็วนะ แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ทันทีนะคะ อันนี้ในฝั่งของ Kiehl's นะ ในส่วนของ Dear Klairs เนี่ยเขาก็ใช้วิตามินซีเหมือนกัน แต่ว่าเป็น ascorbic acid ธรรมดานะคะ วิตามินซีมีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าวิตามินซีฝั่งของ Kiehl's เนี่ยประสิทธิภาพดีกว่า มีความเสถียรมากกว่า ส่วนผสมอันต่อมานะคะ ฝั่ง Kiehl's เนี่ยเขาก็ได้ดึง Peony Extract มานะคะ เป็นส่วนผสมที่มาจากดอกโบตันนะคะ ซึ่งเขาได้เอาส่วนผสมเนี่ยที่สกัดมาจากรากของดอกโบตันนะคะ หรือว่า peony นั่นเอง ซึ่งส่วนผสมตัวนี้นะคะ มีส่วนช่วยในการที่จะเข้าไปขัดขวางเมลานินบนผิวนะคะ หรือเข้าไปช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำนะคะ เมลานินก็คือเม็ดสีที่จะเกิดเป็นเม็ดสีดำๆบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ในฝั่งของ Dear Klairs เขาก็มีเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็เลือกที่จะใช้สารสกัดจากใบบัวบก หรือว่า Centella Asiatica Extract นะคะ ซึ่งมีสรรพคุณนะคะ คล้ายๆกันเลยก็คือลดเม็ดสีนะคะ ยับยั้งการเกิดเม็ดสีดำบนใบหน้านะ สังเกตได้ว่าเขานะคะจะพยายามหา เอ่อเขาเรียก ingredient นะคะ หน้าที่คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่านั่นแหละก็มันจะ advance กว่านะในฝั่งของ Kiehl's นะคะ ในฝั่งของ Dear Klairs ก็คือตามราคาเนาะเขาก็แบบราคาประหยัดนะคะ เขาก็จะพยายามหาอะไรที่มันแบบแพงเนี่ยน้อยลงนะพูดง่ายๆนะคะที่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ในฝั่งของ Dear Klairs นะคะเขาก็ใส่ส่วนผสมของไฮยามานะคะ ในรูปแบบของโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของไฮยาลูรอนว่าอย่างนั้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งของ Kiehl's นะคะ ก็ไม่แพ้กันนะคะสารประกอบตัวนี้ของ Kiehl's เนี่ยคือชื่อยาวมากเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะคะ มันเป็นชื่อสารนะ ก็คิดว่าไม่มีใครอยากจะมานั่งฟังชื่อสารอะไรมากมายนะ แต่ว่าสารตัวนี้เนี่ยเรียกสั้นๆว่าโปรไซเลนนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมนะคะที่จะใช้หน้าที่คล้ายๆกันกับตัวไฮยานะคะ ก็คือกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวนะคะ ดูดซึมน้ำเข้าสู่ผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการจดสิทธิบัตรนะคะของบริษัท L'Oreal นะคะ โปรไซเลนเนี่ยก็ในฝั่งของ Kiehl's นะคะ เอามาใช้เพื่อที่จะใช้แทนโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ หรือว่าฝั่งที่ Dear Klairs ใช้ เอาง่ายๆนะคะคือเนี่ยหลังจากที่เทียบมาทั้ง สาม Key Ingredient ของทั้ง สอง แบรนด์นะคะ สังเกตได้เลยว่าฝั่ง Kiehl's เนี่ยก็มีหน้าที่เหมือนกัน หน้าที่คล้ายกันนะคะ แต่แบรนด์ที่แพงกว่าเนี่ยเขาก็เลือกใช้ ingredient ที่มันดีกว่า แล้วมันก็ advance กว่าว่าอย่างนั้นนะคะ ดูแล้วมันก็มี sense นะคะ เพราะว่าราคาเขาก็แพงกว่าไปเป็นแบบเป็นเท่าสองเท่าตัวเลยนะคะอ่าแล้วก็มีส่วนผสมที่จะให้ระวังกันนิดนึงนะคะ ก็คือในส่วนของ Kiehl's เนี่ยเขามีแอลกอฮอล์ผสมนะคะ แล้วก็ทั้งสองตัวเนี่ยมี oil เป็นส่วนผสมนะคะ ถ้าใครที่แบบระวังเรื่องจะแพ้อุดตันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้ทดลองกันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ที่ปั๊บจะมาทำวิดีโอให้ดูกันในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันไขข้อสงสัยนั่นเองว่าทำไม Kiehl's ถึงแพงกว่า แล้วทำไม Dear Klairs ถึงถูกกว่านะคะ แล้วมันทำงานได้เหมือนกันไหม ถ้าถามตามความรู้สึกปั๊บนะคะ ตามความรู้สึกปั๊บปั๊บรู้สึกว่าตัว Kiehl's เนี่ยเนื้อสัมผัสเขานะคะดีกว่ามากๆ texture เขาดีกว่ามาก ในการทาลงไปแล้วความรู้สึกสบายผิวอะยกให้ Kiehl's เลยนะคะ ในส่วนของ Klairs เนี่ย Dear Klairs นะคะ texture เขาเนี่ยจะมีความมันกว่า ทิ้งความมันไว้บนใบหน้านะ แล้วก็ texture ที่อย่างที่บอกไปในคลิปที่ปั๊บรีวิวของ Dear Klairs นะคะ texture ทาลงไปแล้วอ่ะมันจะมีความแบบอุ่นบนผิวนะคะปั๊บรู้สึกไม่ค่อยสบายผิวตรงนั้นนะ ก็คือเป็นเรื่องความแตกต่างของ texture นะคะ Dear Klairs เนี่ย ส่วนผสมที่เขาใส่มาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันยังไม่เสถียรเท่ากับ Kiehl's นะคะ แล้วเขาทำ packaging ออกมาเนี่ยมันเป็นขวดใสๆซึ่งเสี่ยงมากต่อการที่จะโดนแสงแดดแล้วทำให้ประสิทธิภาพนะคะ เสื่อมเร็วขึ้น แต่ฝั่งของ Kiehl's นะปั๊บบอกเลยนะคะว่าวิตามินซีที่เขาใส่มาเนี่ยมันเสถียรมากจริงๆ คืออันนี้ปั๊บซื้อใช้มาน่าจะเกือบหกเดือนแล้ว เพราะมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ เห็นไหม สีไม่เปลี่ยนเลยนะคะ คือใช้มาเนี่ย อันนี้คือเหลือไว้ทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะ สีไม่เปลี่ยนแล้วก็ประสิทธิภาพเขายังเหมือนเดิมนะคะเขาทำขวดมาเหมือนกัน แต่ว่าสารข้างในเขาอะมีความเสถียรที่ต่างกันนะคะ ในความรู้สึกปั๊บคือตัว Dear Klairs เนี่ยควรจะทำขวดให้ทึบไปเลยนะ เดี๋ยวปั๊บจะหยดให้ดูทั้งสองตัวเลยละกันว่า texture แต่ปั๊บว่าคงจะเห็นอะไรไม่ชัดนะคะ แต่จะให้ดูละกันอันนี้ Kiehl's นะคะ เนี่ยเขาของ Kiehl's อะไม่ทิ้งความมันเหนอะหนะอะไรไว้บนผิวเลยนะคะ ทาลงไปก็คือสบายผิวแล้วก็ซึมเร็วสุดๆ ฝั่งของ Dear Klairs เดี๋ยวจะให้ดู Dear Klairs นะคะ เห็นไหมพอหยดปุ๊บอันนี้ไหลเลย แต่ว่าฝั่ง Kiehl's เนี่ยเขาจะมีความเกาะบนผิวอะอันเนี้ย แล้วเห็นไหมอันนี้ของ Dear Klairs ทาไปแล้วความมันเขายังแบบทิ้งไว้บนผิวนะคะ แล้วก็ต้องการแบบต้องนวดให้ซึมอะมันถึงจะแบบซึมเข้าไปนะคะ อันนี้ความแตกต่างระหว่างเนื้อสัมผัสนะ ส่วนกลิ่นเนี่ยกลิ่นฝั่ง Kiehl's นะคะ ก็จะแบบสมุนไพรสมุนไพรนิดนึงนะคะ ฝั่งของ Klairs เนี่ยเป็นกลิ่นส้มๆนะคะ เป็นกลิ่น citrus เลยนะคะ ขอสรุปสั้นๆง่ายๆสำหรับสองตัวนี้นะคะ ประสิทธิภาพก็คือพอกันในความรู้สึกปั๊บแต่ว่าถ้าใครนะคะมี budget นะ แล้วก็เลือกความที่แบบส่วนผสมดีกว่าก็ยกให้ Kiehl's นะคะ มันแพงแต่มันคุ้ม เออ อันเนี้ยแพงแต่คุณก็ได้ซื้อ ingredient ดีๆ ไปใช้บนหน้า แต่ว่าถ้าใครงบน้อยก็มา Klairs ก็ไม่ได้เสียหายนะ ถูกและดีลดจุดด่างดำได้พอกันไม่ได้ไวเวอร์แต่คือมันก็กระจ่างใสทั้งหน้าก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆ ต่างกันที่เนื้อสัมผัสนะคะ ยกมาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะว่าส่วนผสมหลักทั้งสามตัวเนี่ยทั้งสองแบรนด์นะคะ ใส่อะไรมาให้เราใช้กันบ้างนะคะ แล้วคุ้มเงินที่จ่ายไปไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะพูดคุยกับปั๊มนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย